สวัสดีค่ะ รายการสื่อสารไทยวันนี้จะพาท่านชมไปทำความรู้จักกับนักร้องที่เติบโตมาจากเวทีการประกวดค่ะ นอกจากน้ำเสียงที่ทรงพลังของเธอแล้ว เธอยังร้องเพลงได้อย่างชัดถ้อยชัดคำและได้อารมณ์ค่ะ คุณแก้มวิชญาณีเปียกลิ่น ไปพูดคุยกับเธอกันนะคะว่า เธอมีวิธีการในการอ่านเขียนถูกพูดชัดอย่างไร
แก้ม วิชญาณีเปียกลิ่น คนสื่อของเราวันนี้เป็นเดอะสตาร์หญิงคนแรก ด้วยพลังเสียงและเทคนิคการร้องที่หลากหลาย รวมถึงการร้องเพลงได้หลากหลายแนวทำให้เธอเป็นดาวในดวงใจแฟนเพลงอยู่จนทุกวันนี้
สำหรับแก้มนะคะ การร้องเพลงก็คือแน่นอนสิ่งสำคัญที่สุดคือการสื่อสารให้คนฟังรู้สึกตามที่เราอยากจะสื่อสารออกมาตามเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความไพเราะของเพลงที่เราจะต้องร้องออกมา ชัดถ้อยชัดคำของภาษาไทย เพราะว่าเราร้องภาษาไทยเราก็ต้องร้องให้ชัด ให้คนฟังรู้ว่าเราต้องการร้องคำไหนออกมา ให้มันชัดเจน แต่ว่าไม่ใช่ว่าชัดแบบชัดเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังคงความเป็นภาษาไทย แต่ว่ามีความไพเราะในโน้ตและเมโลดี้ที่มันต้องไปด้วยกันด้วยค่ะ อย่างคำวัยรุ่นคำแสลงต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฟรุ้งฟริ้งจุงเบยหรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันเป็นคำฮิตอะค่ะ ฮิตแป๊บนึงมันก็ไป มันใช้ได้แต่ว่ามันเป็นกาลเทศะมากกว่าสำหรับแก้มค่ะ เราเป็นคนไทยเราเกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย ไม่ได้บอกว่ารับภาษาอื่นไม่ได้ ภาษาอังกฤษจำเป็นเพราะเราต้องใช้สื่อสารกับทั่วโลก ภาษาอื่นๆ ภาษาที่3ภาษาที่4จีนนู่นนี่นั่นเราเรียนได้ค่ะ แต่เราต้อง ภูมิใจในความเป็นคนไทยของเรา แล้วเราจะรู้สึกว่าภาษาของเราสวยงามมากๆ มันยากไหมมันยากแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นความภูมิใจของเราจริงๆค่ะ
ประโยชน์ของภาษาคือเราใช้เพื่อการสื่อสารครับ ถ้าเราอยากจะให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะสมนั่นเองครับ ถ้าเราใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์อย่างมากเลยต่อการสื่อสารของเรา ถ้าเราไม่อยากจะสื่อสารผิดพลาด เราก็ต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องครับผม
ร้องเพลงให้ไพเราะต้องร้องให้ถูกตัวโน้ตถูกจังหวะ การพูดหรือการอ่านภาษาไทยก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้องพูดให้ชัดเจนและถูกต้อง ถ้าทำได้แบบนี้รับรองค่ะว่า สื่อความหมายได้ชัดเจนตรงใจแน่นอน มาร่วมรักษาภาษาไทยด้วยวิธีการง่ายๆ อ่านเขียนถูกพูดชัดไปกับเราในรายการสื่อสารไทยค่ะ